บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพุทธิพัฒน์ ปิยคณาเศรษฐ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้จะเป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเจ้า เทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอัน ควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตลาขยันตุเทวตา สัทธัมมามุนิราชสะสุนันตุสัพพโมคทังสักเคกาเมจรูเปสีลิเคและตเถจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตารุนะคหาเนเคหาวโตหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสมิยะคันธวนาคาติทันตาสันติเกยมุนิวราชนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาราธิตากา กาคาถามหาการุณิโกนาโถอาถายะสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเรตวะปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตุสัพพุปทวา บทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกาสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสติปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะรันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิบาติตาโหติภควันตังทัสนาญาภิกขุสังกัญจาหาทโขจตุนาสุทาวาสกายิกานันเทวนังเอตทังโหสิหายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสติปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะรันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิบาติตาโหติภควันตังทัสนาญาภิกขุสังกัญจยโนมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยมาติอาทโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลาปุริโสสมิชิตังวาปหังปสาเลยปสาลิตังวาปหังสามิเชยะเอวะเมยสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควโต ภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถางวาภาสิมหาสมโยปวัตสมิเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสัมมยาทักขิตาเยวอปราทิตสังคันติอาทักโขอปราเทวตาสัพภควโตสันติเกอิมังคาถางอาภาสิตตละภิกขโวสมาทังหังสุจิตตาอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวะอิทรยานิละคันติมันทิตาติ อาทักโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถางอาภาสิ เจตวาคีรังเจตวาปริขังอินทคีรังโอหจามะเมชาเตตาลันติสุทาวะวิมาลาจักขุมาสุทัตตาสุสุนาคาติอาทักโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถางอาภาสิเยเกติพุทธสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายาตบุเรปุเรสันติติอาทักโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโห โหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกจะสังกจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตตานังเอตปะระมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคามัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวันตานังเอตปะระมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวะพันเตติโคภาวะโตปัจจโสสงภวะเอตทโวจะสิโลกมนุตตสามิยถาภูมันตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลปหิตตาสมาหิตาโนโทสีหาวะหัสสลินาลมหังสาสัมหิสัมปโนทาตมัสสะสุทาวิปัสสนามาวิลาเยโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตโตวัตยิสถาสาวะเคสสเรละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโวเตจะอัตตปมะละกลุงตะตะลุงกะมะกาลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหูยานังอมนุสานามัทสนังอาเปเกตสามันทักโขสาสังอัฏฐสตนิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสงอเปเกตนามัทคุงทิสาสภาพุทธาสหงตัญจะสภังอภิยายาวะคิตวานะจักคูมาตโตวันตยิสถาสาวะเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาหภิโวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากปิละภาอิทิวันโตชติมันโตวานาวันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุณาสมิติวนังชัตหัสสาเหมวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุณาสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุณาสมิติวนังอิเจเตสุรสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุณาสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุณาสมิติวนังกุมพิโลราชคหิโกโสระเว กุมพิโลราชคหิโกเวปุรสนิเวสนังพิยโยนังสัตตสหัสสังยขานาปริเยรูปัสสกิ ปัสสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคาสมิสิงวานังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโถปทาติกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิเตสาภาโวทนามามาพระไลทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิโกนาสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิลุนโหตปัสสติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิเตสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิโกนาสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิติสาพหาโวชนะมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาบหิกามุวิคูนังสมิติวนังอุตตรจัตทิสังราชากูเวโรตปัสสารติยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปีตัสสะพหาโวชนะมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมันมะทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณโกปชีเวนะวิรูปโคโกเวโลตรังทิทังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลเทสาทัทลามนาทังสุวาเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสถามายากุเถนทุเวเถนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจตาม ปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันธโพนะโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโคเจวติมรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจหราชาโนคันธภาสาราชูพีโมทมานาภิกาโมภิกุณาสมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสาตชกากภาสตลาอาคูปยาคาสยะสหายาติภิยามุนาทัตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหะเวหายะสาเตวานามนาปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอวยันตทานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกสิพุทโธสนะหาหิวายาหิอุปวะหายตานาคาสุปนาสรมะมากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปัตโรวัสสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานังเวขนาสาเวปฏิติสุจิติจามหาราโทนมุจิสหาตตัญจปายิลุปุสตัญจภาริปุตตานาสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาภริเสนาอาราหุพระหุมาพมุงสมโยธานิพันธันติภิกขุนาสมิติวานัง อาโปจัตเทวปทาวิจาเตโชวายโยจถาโคมุวาลุนาวรุณาเทวาโสมจัจยสาสหะเมตตากรุณากายกายเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัตเตเตทัสทากายสเพนะนตโนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุนาสมิติวนังเวทุตเทวสหาลิจะสมาจทุเวยมาจัทสุปนิสาเทวจัทมุมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวะอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสโรเสโทสโกภาคาสุรินโททัสเตทัสทากายสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิกุณาสมิติวนังอาถาคูสหคูเทวชลามคีสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพเนภาสิโนวารุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาโซเลยลุเจลาอาคูอาคูวัสวเนเสโนทัสเตทัสตากายสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิกุณาสมิติวนังสมณหามหาสมนามนุสามนุสตมาสิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวายเยจลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตทัสตากายสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุณาสมิติวนาสุกกะลุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสะหะโอทาตะไคยหาปะโมคาอาคูเทวาวิจักนาสธามาตาหาราคาชามิสกาจยัสสิโนทานายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเตทัสทากายสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุณาสมิติวนาเกมิยาตุสิตายาบากาทกาจยัสสิโนสัพพิกาลาวาเสถาโชตินามาจาสวา นิมรติโนอาคูอาถาคุปาลนิมิตาทัสเตทัสกายาสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกาโมวิคุณาสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทินามันวะเยนะอาคาจันชุงเยจันเยสนิสาสหปวุชชาติมัคคีลังโหขตินานานาสวะสักเขโมขตลังนาคังจันทวสีตาติตังสุภามาปรมโตจาปุตตาอิติมโตสหสันนากุมาโลติโสจะโสปะขสมิติงวนาสหสพามะโลกนังมหาพามาทิตินติอุปปโนชุติมาโตพิสวกายโยยะเสสิโสทัสเสทาอิสลาคูปเจกวัสวัติโนเตสัจจมนะโตวะคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสกาสมันทิยังเอถะคทาถาบันทถาลักเกนะพันธวัตุสมันตปริวาเรธมาโมโหมุกิมุจิตถาโกจินังอิติจถามหาเสโนกถาเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจสลากตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทานะยันโตสวิชุโกตถาโสปัสสุภาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสภาพิยายาววกิตวานาจักขุมาจตวันตยิสถาสาวเกสัสเนรกิเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิโอเตยาจะอาตปะวะกโลสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคเหปกามุเนสักลมอนเปชยุสเพวิชิสังคามพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุราสิทธิภามาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภามชัยยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธารณิธารณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชยชยคาคนละตนละนิสัยนิไลเสเสเมรุราชพลนารชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทะอาคีปีศาจภุภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวารุณะ มุขสาตราชยชยจัมปาทินาคาขุละคันถกชยชยคัจคนนาตุลงสุกาละผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวารุณมุขชาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธารณีตละสัทธาสุชัยยาชยชยธารณีสารตินสัทธาชยชยมังคลาชลัญญาภวเคชยชยวารุณยะเขชยชยลักขเสสุรภูชเตชาชยชยพาเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมะเหสุโลหาโลหาลินเทวาชยชยพามาสุรโขชยนาโควิรุณหโกวิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจเวนเตยโยจกูเวโลอวารุโนปิจะอักขิวายโยจะปาชุนโหกูเวมาคูมาโลทัตตลัทโก อัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโห โหนตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาภามคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยโอโคสยมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจปิมโต ปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมนัสสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมนัสสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสภามคณามเหสิโนชยัน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานันทันทิวัฒโน เอวังตวาวิชโยโหหิชยสัสโสชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุภูติตังสุขโตสุมุหุโตจะสุยิจัสสะพามุจ พามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณีทีเตปทักขินังปทักขินันนิกัตวานาลภัตตันเถปทักขิเนเตอัฏฐารัฏฐาสิสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโลคาวิสุขิตาโหนทะสหสพาม สัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะสมินทาเนอธิคาตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปทาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาภละหัง บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอาณากปินทิกัสสะอาราเมตตะโลตะละโขภควาภิกขุอมัน เตสิภิกขโวติพะทันเตเต เตภิกขุภวะภควะโตปัจจโสสุมภวะเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวทะตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังหิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมนติอภิสัมพุทนิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกาโลติสัพเพสังขาราอนิจจติปัญญา อุป อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมนติอภิสัมพุทนิตวาอภิสเมนตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกาโลนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมนติอภิสัมพุทนิตวาอภิสเมนตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกาโลนติสัพเพธรรมาอนัตตาติอะอินทามะโวจะภควาเออัตตมนาเตภิกขุภวะภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานะวาคาเมยนะปิจกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานมานุพลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาปัง ตัม กิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้แม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่ เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นและแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามาริตตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุนโทอันทั้งที่เขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอีวับดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชชิตวานิรุณนันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะกำลังตายอยู่มาดิงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะขังมาริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะทีเม นัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอโมหันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคาตาธิคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจตันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามมะตินางสานิมิชันตุโว บทที่สิบ บทสวดม บูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทที่สองสิบสองป ปฏิทานาคาถาเทยาเทวตาสติวิหารวาสินีทูเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะมหาวันตุปูชิตา โสถิงจารุน เตถะวิหารมันทะเลเทราจามานานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสลาสาปานาภูตสิคุกิตาภวตุเตชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังวจิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควัตอัฏฐายะจะหิตายะ หิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน <coughs> พุทธิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสันปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทาลังปเวชชันโตกาเลเทวปวัสสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตลาชังนจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัชชังลักขันตุสัพพทา บทที่สิบสามเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปินานิโนเอตาวตาจยัมเหหิสัพพตาปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพปปัสสิ ปฏิสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิสตาโหตุขฉันตุเทวตาคตาบทที่สิบสี่สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถิโหตุนิรันตรัง บทที่สิบห้าสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตนาจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตนานันตันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตนาจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตนาจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตนาจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงไม่มีแหล่งให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้เจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชา ทุกประการเทอญ